เพื่อนๆ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ปุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอพพลิเคชัน Google Chrome นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการปรับขนาดตัวอักษรบนเว็บไซต์ของ Google Chrome นะคะ เพราะว่าบางท่านนะคะ ตัวอักษรบนเว็บไซต์ของ Google Chrome อาจจะเล็กไปทำให้มองไม่เห็นนะคะ เพราะว่ามือถือของบางท่านนะคะ ตัวอักษรบนไซต์ของ Google Chrome อาจจะเล็กไปอะค่ะ ทำให้อ่านไม่สะดวกหรือว่ามองไม่ค่อยเห็นนะคะ หรือว่าของใครที่ซื้อมือถือไว้สำหรับให้พ่อแม่หรือว่าคนแก่ที่บ้านเนาะ แล้วก็ต้องการทำขนาดตัวอักษรตัวนี้ค่ะ ให้ท่านอ่านได้ วันนี้เราก็จะมาดูวิธีการกันนะคะว่าวิธีการที่จะทำให้ตัวอักษรบนเว็บไซต์ของ Google Chrome ค่ะ เป็นตัวอักษรที่ใหญ่ที่สามารถอ่านได้สะดวกขึ้น เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้มาที่ Google Chrome นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่ามาที่หน้าแรกใช่ไหมคะ แล้วก็ให้เรามาที่จุดสามจุดด้านขวาบนสุดนะคะ มือถือบางรุ่นอาจจะอยู่ด้านล่างนะคะ พยายามให้เพื่อนมองหาเนาะ ตรงนี้อยู่บนสุดนะคะ จุดสามจุดให้เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ ให้เราเลื่อนลงมานะคะ หาคำว่าการตั้งค่านะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า การเข้าถึงนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เอามาถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ เราจะเห็นว่าการเข้าถึง ตรงนี้คืออัตราส่วนข้อความนะคะ อันนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่เราขยายให้ตัวอักษรตรงนี้ค่ะ มีขนาดเล็กขนาดใหญ่ค่ะ ถ้าเราต้องการให้ตัวอักษรค่ะ มีขนาดใหญ่ก็ให้เราลากตัวนี้ค่ะ มาด้านขวาเนาะ เนี่ยค่ะ ตัวอักษรเขาก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็จำนวนเปอร์เซ็นต์อัตราส่วนข้อความเขาก็จะใหญ่ขึ้น ให้เราลากไปตามที่เราต้องการเลยค่ะ สูงสุดจะได้ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ที่ว่าเราต้องการจะให้ตัวอักษรตรงเนี้ย ตัวใหญ่แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราลอง back ออกไปนะคะ เพื่อดูขนาดตัวอักษรที่เราตั้งไว้ค่ะ กด back เลยค่ะ กด back นะคะ แล้วก็ให้เรามาเปิดหน้าใดหน้าหนึ่งก็ได้ค่ะ ของ Google Chrome นะคะ ให้เพื่อนๆลองมาเข้าเว็บไซต์ใดเว็บไซต์หนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวปุ้ยลองเข้าของ Facebook นะคะ อ่าเราจะเห็นใช่ไหมคะ ตัวอักษรเขาก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิม กว่าปกติที่เราเคยใช้กันนะคะ อ่าเดี๋ยวแบ็กออกไปก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวลองมาเข้าที่ตัวนี้เนาะเว็บไซต์ ซี อี โอ Box อะค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่าตัวอักษรเขาก็ใหญ่ขึ้นใช่ไหมคะตรงเนี้ย ทำให้เราสามารถอ่านง่ายขึ้น แบ็กออกไปก่อนนะคะ หรือว่าลองมาเข้าบทความต่างๆ ตรงนี้ค่ะ ที่เป็นบทความที่เขาเสนอเราเนาะเดี๋ยวลองมาเข้าตรงนี้เนาะอ่ะคลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่าเราจะเห็นใช่ไหมคะ ตัวอักษรเขาใหญ่ขึ้น ใหญ่กว่าปกติอะค่ะ ส่วนวิธีการที่จะทำให้ตัวอักษรกลับสู่ปกติหรือว่าเล็กลงก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้เรามาที่จุดสามจุดด้านบนสุดนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ มาหาคำว่าการตั้งค่านะคะ เราก็เลื่อนหาคำว่าการเข้าถึงค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ มาถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ อัตราส่วนข้อความก็เหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้เราตั้งไว้ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมคะ ก็ถ้าเราต้องการให้ตั้งเป็นตัวอักษรขนาดเล็กก็เลื่อนให้มาด้านซ้ายค่ะ อ่าว่าเราต้องการกี่เปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดเขาก็จะมีให้เราดูตัวอย่างเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ที่เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการปรับตัวอักษรบนเว็บไซต์หน้า Google Chrome นะคะ ก็สามารถเข้ามาปรับตรงนี้ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็ แอพพลิเคชันต่างๆค่ะ ขอบคุณค่ะ